ท่านผู้ชมฮะเรื่องแรกที่ต้องคุยกันก่อนเลยนะครับเรียกว่าเราก็ต้องรู้เท่าทันเอาไว้ก่อนหลายคนก็ได้ทราบกันแล้วนะครับเรื่องของการระบาดของไวรัสนิปาห์ที่ประเทศอินเดียที่ตอนนี้เนี่ยเท่าที่เราทราบกันก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีการระบาดขึ้นมาเนี่ยนะครับมันจะรุนแรงและอันตรายกว่าโควิด สิบเก้า ซึ่งทางอินเดียเนี่ยเขาก็กำลังพยายามที่จะควบคุมการแพร่ระบาดของไวรัสนิปาห์อยู่นะครับแต่ว่าแน่นอนละครับอะไรมันก็เกิดขึ้นได้อย่างโควิดนะครับก็ตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะระบาดไปทั่วโลกกันแบบนี้แต่ที่ผ่านมาก็เราก็ได้เห็นแล้วนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นไปบ้างนะครับทีนี้ไล่เรียงเรื่องนี้นะครับแบบนี้ตั้งต้นจากที่อินเดียคืออินเดียเนี่ยเขาไปเจอว่ามีผู้ติดเชื้อไวรัสนิปาห์เนี่ยเพิ่มห้ารายนะครับ ในรัฐ เบงกอลตะวันตก พร้อมกับมีการสั่งกักตัวประชาชนเกือบหนึ่งร้อยคนเพื่อสกัดการแพร่เชื้อนะครับ หวั่นว่ามันจะมาระบาดเหมือนโควิด สิบเก้า ซึ่งรายงานของอินเดียเนี่ยระบุว่าผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ สามรายเนี่ยซึ่งได้รับการยืนยันเมื่อช่วงต้นสัปดาห์นี้ได้แก่แพทย์หนึ่งคนพยาบาลหนึ่งคน เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอีกหนึ่งคนนะครับโดยทั้งหมดมีความเชื่อมโยงกับโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งที่เมืองบาราซัตใกล้กับเมืองโกลกาตานะครับหรือว่ากัลกัตตาเมืองหลวงของรัฐ ก่อนหน้านี้ครับมีรายงานพบผู้ผู้ติดเชื้อนะครับแล้วสองรายนะฮะเป็นชายและเป็นพยาบาลชายและหญิงนะครับซึ่งปฏิบัติงานอยู่ในโรงพยาบาลเดียวกันทำให้ทางการเนี่ยต้องเร่งสืบสวนเส้นทางการติดเชื้อแล้วก็ติดตามผู้สัมผัสใกล้ชิดอย่างเข้มงวดนะครับเจ้าหน้าที่สาธารณสุขของรัฐก็เปิดเผยว่าผู้ติดเชื้อรายล่าสุดทั้งหมดถูกส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลโรคติดเชื้อในย่าน เบเลเกตานะครับหรือว่าที่เมืองโกกาตา ขณะที่ผู้ป่วยอีกสองรายแรกนะครับยังคงรักษาตัวอยู่ที่หอผู้ป่วยวิกฤตของโรงพยาบาลเอกชน สรุปจากตรงนี้ก็คืออินเดียเนี่ยตอนนี้มีผู้ติดเชื้อห้ารายนะครับที่มีการรักษาแล้วก็อาการเนี่ยคือต้องรักษาตามอาการยังไม่มีวัคซีนยังไม่มียารักษาโดยตรงสำหรับการติดเชื้อไวรัสนิปาห์นะครับ เรื่องนี้ทำให้ไทยเองก็ต้องเฝ้าระวังนะครับเอาจริงๆไทยแล้วก็อินเดียเนี่ยก็ไม่ได้อยู่ห่างไกลกันนักแล้วก็ในไทยเองก็มีชาวอินเดียอาศัยอยู่จำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับนางสาวไอริน พันฤทธิ์นะครับ
ค่ะ
รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่ารัฐบาลสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
บัญญัติ สองพันห้าร้อย
ติดตามสถานการณ์การ
คือ
ระบาด
ปัจจุบันเนี่ยสถาน
ติดตามสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์ในอินเดียอย่างใกล้ชิดนะครับ
เช่น
หลังพบผู้ป่วยยืนยันเพิ่มเติมเราก็มีการกำชับมาตรการเฝ้าระวังแล้วก็คัดกรองผู้ที่จะเดินทางณด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศยืนยันว่าตอนนี้ประเทศไทยยังไม่พบผู้ป่วยนะครับขอให้ประชาชนติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางราชการและยังไม่ตื่นตระหนกนะครับ
การหลอก
จากรายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์ในประเทศอินเดียพบผู้ป่วยยืนยันห้ารายซึ่งทางอินเดียก็ได้เร่งดำเนินการมาตรการควบคุมโรคและกักกัน
สถานการณ์การหลอกลวง
ติดตามสัมผัสผู้ใกล้ชิดกว่าหนึ่งร้อยแแปดสิบ
มาก
คนในรัฐเวสต์เบงกอล พร้อมกับยกระดับการเฝ้าระวังในพื้นที่อย่างเข้มข้นนะครับสำหรับประเทศไทยได้ดำเนินมาตรการเฝ้าระวังผู้ที่เดินทางหากพบผู้ที่เดินทางมีไข้สูงหรือมีอาการเข้าได้กับโรคติดเชื้อไวรัสนิปาจะมีการคัดกรองเพิ่มเติมณด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศเพื่อประเมินอาการแล้วก็แล้วก็ดำเนินมาตรการตามแนวทางที่กำหนดทันทีนะครับ นี่ฮะ อันนี้คือ ทางฝั่งบ้านเราก็เริ่มขยับแล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วขณะเดียวกันทางกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ได้ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับไวรัสนิปาที่กำลังระบาดที่อินเดียแล้วบอกว่าไวรัสตัวนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในสามโรคติดต่ออันตรายเนื่องจากเป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนเกิดจากอะไรสัมผัสมูลสัตว์สารคัดหลั่งของสัตว์พาหะนำโรคอย่างค้างคาวผลไม้หรือสุกรม้าแมวแพะแกะซึ่งได้รับเชื้อมาจากค้างคาวผลไม้นี่นะฮะเราเปิดข้อมูลไวรัสนิปาที่ระบาดอยู่เนี่ยนี่อย่างที่ย้ำว่าไม่ใช่โรคใหม่เป็นโรคอุบัติซ้ำที่พบเป็นครั้งคราวและไม่ได้ระบาดเป็นวงกว้างอย่างอินเดียก็พบการระบาดในพื้นที่เฉพาะเท่านั้นแต่แหล่งพาหะก็คือค้างคาวผลไม้นะฮะคือคนเนี่ยติดเชื้อแล้วไปสัมผัสสิ่งคัดหลั่งที่เป็นสารหรือค้างคาวที่กินผลไม้แล้วไปหล่นอยู่ใกล้กับต้นไม้แล้วบังเอิญว่าคนที่อยู่ในละแวกนั้นไปสัมผัสจึงทำให้ติดเชื้อได้นะครับจึงเฝ้าระวังผ่านเครือข่ายวันเฮลท์ที่ร่วมกันทุกภาคส่วนทางแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์นายแพทย์ทรงคุณวุฒิโฆษกกรมควบคุมโรคก็ให้สัมภาษณ์ว่าเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะฮะก็อยู่ระหว่างการติดตามตรวจสอบซึ่งการจะติดเชื้อได้เนี่ยนะครับการสัมผัสสิ่งคัดหลั่ง น้ำลาย ปัสสาวะอุจจาระย่อมติดเชื้อได้เช่นเดียวกันฉะนั้นคนที่อาศัยอยู่ในชุมชนอาจจะติดเชื้อได้ก็ต้องมีปัจจัยเสี่ยงข้างต้นแต่ถ้าในพื้นที่ไม่มีไวรัสก็ไม่พบการติดเชื้อความร้ายแรงของโรคนี้เป็นยังไงท่านผู้ชมฮะอ่ะดูรายละเอียดข้อมูลกันสักหน่อยอัตราการเสียชีวิตเนี่ยสูง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่มียารักษาโรคนะซึ่งมากกว่าโควิดหลายเท่าไทยเองก็ไม่เคยมีรายงานพบไวรัสนิปามีเพียงประเภทประเทศใกล้เคียงเท่านั้นนะซึ่งมานานมากแล้วอย่างมาเลอย่างสิงคโปร์นี่ก็มีนะครับระยะฟักตัว สี่ถึงสิบสี่ วันอ่ะทีนี้อาการอาการของผู้ติดเชื้อเป็นยังไงเขาบอกว่าเริ่มต้นเนี่ยจะคล้ายไข้หวัดใหญ่ มีไข้สูงปวดศีรษะไอเจ็บคอแต่ถ้าบางรายอาการรุนแรงก็อาจจะรู้สึกมึนงงสับสนสมองอักเสบหรืออยู่ในอาการโคม่าแม้แต่ผู้ป่วยบางรายต้องใช้เครื่องช่วยหายใจแล้วเข้าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะครับนี่คือสาธารณสุขแจ้งเรื่องของการสังเกตว่าติดเชื้อไวรัสนิปาเนี่ยจะมีอาการอย่างไร
อืมมันคล้ายๆกับเหมือนเรา เหมือนจะเป็นไข้เป็นหวัดเหมือนกันเนาะอาการเริ่มแรกนะ
ฮะ
หลังจากที่หลังจากที่สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยได้รับเชื้อใช่ไหมครับ
อ่า
คืออาการเนี่ยคล้ายไข้หวัดใหญ่ เจ็บคออาเจียนมีไข้สูงปวดศีรษะ ไอเหนื่อยหอบปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ระบบประสาทถูกทำลายถูกทำลายนะครับ
ครับ
ระยะฟักตัวเนี่ย สี่ถึงสิบสี่ วัน หรือนานถึง สี่สิบห้า วันนะครับ นี่เราเอากราฟิกขึ้นมาหน่อยครับคนดูจะได้ดูตามไปด้วยนะฮะ สังเกตอย่างไรว่าติดเชื้อไวรัสนิปาห์อันนี้ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่อันนี้อ่าอันนี้อ่ะ อาการคล้ายไข้หวัดใหญ่เนี่ยฮะท่านผู้ชมฮะตามบนหน้าจอเลยนะครับที่ได้อ่านให้ฟังไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ แล้วหากเชื้อลุกลามจะเข้าสู่ภาวะสมองอักเสบ ง่วงซึมสับสนมึนงงชักเกร็งหมดสติหรือเข้าสู่ภาวะโคม่าภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมง ถือว่าไวมากนะครับในรายที่รอดชีวิตอาจมีปัญหาทางระบบประสาทหรือชักต่อเนื่องมีอัตราการเสียชีวิตสูงถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงกว่าโรคโควิด สิบเก้า หลายเท่าตัวคือความน่ากลัวของมันอยู่ตรงนี้แหละครับอันนี้เนี่ยเป็น ข้อมูลนะฮะจากแพทย์หญิงจุไรวงศ์สวัสดิ์นายแพทย์ทรงคุณวุฒิโฆษกกรมควบคุมโรคนะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับใน Facebook ของกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับก็มีการโพสต์ Facebook บอกว่ากรมควบคุมโรคเฝ้าระวังไวรัสนิปาห์ในประเทศอินเดียอย่างใกล้ชิดเร่งประสานเครือข่าย One Health นะครับป้องกันการระบาด แล้วก็ติดแฮชแท็กว่าแชร์บอกต่อแฮชแท็กโรคติดต่ออันตรายซึ่งก็มีคนเข้าไปคอมเมนต์นะฮะบางส่วนบอกว่าอยากให้เตรียมพร้อมเชิงรุกเคยมีประสบการณ์จากโควิดมาแล้วรอบนี้ต้องไม่พลาดอีกรอประกาศแนวทาง proactive นะคะ นี่บ้างก็บอกว่าชื่นชมอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นนะฮะจากคนที่เข้าไปคอมเมนต์ใน Facebook ของกรมควบคุมโรคนะครับ ซึ่งกรมควบคุมโรคเนี่ยเอาจริงๆเขาก็มีการเผยแพร่เอกสารข่าวออกมาอีกอ่ะ แต่อันนี้มันจะตัวหนังสือเยอะไปที่กราฟิกของกรมควบคุมโรคเลยครับ สรุปให้ฟังอีกทีนึงว่าโรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์เนี่ยคืออะไรนะครับ อันนี้อันนี้ครับ โรคติดเชื้อไวรัสนิปาห์นะครับหนึ่งในสิบสามโรคติดต่ออันตรายนะครับตามพระราชบัญญัติโรคติดต่อพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คนที่เกิดจากการสัมผัสมูลสัตว์และสารคัดหลั่งของสัตว์พาหะนำโรคหรือค้างคาวผลไม้หรือสุกรม้าแมวแพะแกะ ซึ่งได้รับเชื้อมาจากค้างคาวผลไม้เอาอย่างนี้ก่อนฟังดูแล้วเนี่ยแค่ตรงนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าอุ้ยไกลตัวเราก็ไม่ได้ไปสัมผัสอะไรกับค้างคาวผลไม้อยู่แล้วแล้วเราก็คงไม่ไปกินผลไม้ที่มันมีรอยเขี้ยวค้างคาวนะครับหรือรอยเขี้ยวสัตว์ ที่กัดไปอยู่แล้วแหละเราก็ต้องซื้อของดีอะไรแบบนี้นะครับแต่มันมีอีกชั้นหนึ่งเพราะว่า มันมีสัตว์ที่กินผลไม้จากค้างคาวผลไม้ได้อีกซึ่งอาจจะรับเชื้อมาและถ้าเราไปสัมผัสนะครับหรือว่าโดนสารคัดหลั่งของสัตว์พาหะนำโรคชนิดอื่นที่ไม่ใช่ค้างคาวผลไม้โดยตรงอ่ะ
ค้างคาว อืม
สุกรแบบเนี้ย
ครับ
สมมุติในการเลี้ยงสุกรมีการให้กินผลไม้บางสมมุตินะสมมุติมีการให้กินผลไม้ที่บังเอิญ มีค้างคาวผลไม้เนี่ยไปกัดกินไว้อะไรแบบเนี้ยฮะ มันก็อาจจะนำเชื้อเนี่ยเข้ามาสู่ร่างกายของเราได้เหมือนกันนะครับ วิธีการป้องกันอ่ะเพื่อไม่ให้แตกตื่นนะครับล้างมือทุกครั้งด้วยสบู่สัมผัสเมื่อเวลาสัมผัสกับสัตว์นะครับไม่ว่าจะชนิดใดก็ตามนะฮะโดยเฉพาะค้างคาวผลไม้อันนี้ที่ทางกรมควบคุมโรคเขาเตือนมานะครับ สมมุติถ้าเริ่มมีอาการจะเป็นอย่างไร คล้ายไข้หวัดใหญ่อาจมีอาการแทรกซ้อนเช่นปอดบวมนะครับสมองอักเสบหรือว่าอาจจะเสียชีวิตได้การติดต่อจากคนสู่คนล่ะเป็นอย่างไรนะครับเกิดจากการสัมผัสสารคัดหลั่งครับเช่นเลือด หรือน้ำลายของผู้ที่ติดเชื้อความน่ากลัวคือ ติดจากสัตว์สู่คนและติดจากคนสู่คนได้
อืม
ตรงนี้แหละครับที่เราต้องเฝ้าระวังย้ำประเทศไทยตอนนี้ยังไม่มีรายงานของผู้ที่ติดเชื้อไวรัสนิปานะครับ
ติดเชื้อ
อันนี้ก็แจ้งให้ทราบกันไว้นะฮะ เพราะหลายคนก็กำลัง กังวลอยู่เหมือนกัน
อ่า
เพราะเรามีคือถ้าเราไม่เคยผ่านโควิดมาก่อนเนี่ย เรื่องนี้เราอาจจะไม่ได้เรียกว่า พูดถึงกันมากนัก
ครับแต่ก็ต้องเฝ้าระวังต้องเป็นห่วงเป็นใยนะครับก็สังเกตอาการดูแล้วกันท่านผู้ชมครับเออคือใครหลายคนอาจจะไม่ได้นึกถึงว่าพฤติกรรมของเราเวลาใช้ชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะแต่เราก็ต้องดูว่าติดตามดูซิวันนี้วันพรุ่งนี้จะมีการรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อในประเทศไทยหรือไม่เพราะบางคนอาจจะมีติดแล้วหรือเปล่าแต่ยังไม่ออกอาการนะฮะยังไม่มีการรายงานนะครับในเวลานี้นี่คือที่อินเดียนะฮะที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปเนี่ยนะครับ
อันนี้เราก็ห่วง
เชิญชวนทุกๆท่านนะครับ มาร่วมเป็น Top Fan Top Member กับทาง Top News ครับ ครบรอบ ห้า ปี Top News นะครับ ก็ขอเชิญชวนทุกๆท่าน ร่วมสนับสนุน Top News ให้สามารถนำเสนอความจริงสู่สังคมต่อไปได้ ด้วยการสมัครสมาชิก Top Fan Top Member เพียงปีละ ห้าพัน บาทเท่านั้น แต่ว่าจะได้รับสิทธิพิเศษมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการซื้อสินค้าจากทาง Top News นะครับ ส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับการร่วมไปทัวร์กับทาง Top News และที่สำคัญลุ้นจับรางวัลทองคำแท่งหนัก ห้าสิบ สตางค์จำนวน หก ครั้งตลอดทั้งปี และยังมีสิทธิพิเศษอื่นๆอีกมากมาย ติดตามรายละเอียดต่างๆได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะครับ